สวัสดีทุกคนนะครับผม PJ Motional ท่านผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยได้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วมั้งครับอืมคิดว่าน่าจะะข้าเนาะวันนี้นะฮะทางช่องเองก็เลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของสี่ประเทศอาเซียนนี่แหละครับจะมีอะไรบ้างน,นั้นไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับหลายประเทศก็เอามารวมกันเรียกว่าประชาคมอาเซียนและท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีข้อห้ามที่แตกต่างกันออกไปวันนี้นะฮะทางช่องจึงได้รวบรวมเรื่องคห,ห้ามในแต่ละประเทศมาให้ผู้ชมได้รับชมกัน จะมีอะไรบ้างน,นั้นไปดูกันเลยจ้าประเทศที่1น,นะครับประเทศบูไนหรือว่าดารุสซาลามเรื่องแรกของคนประเทศนี้นะครับคือห้ามสตรีหรือว่าทุกคนเลยเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีเหลืองเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติพระมหากษัตริย์และที่สอน,นะครับการทักทายกาันต้องจับมือกันเบาๆสตรีจะไม่ยื่นมือให้ผู้ชายจับนะครับและที่3าม การชี้นิ้วไปข้างหน้าถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพเรื่องที่4นะครับคนประเทศนี้จะไม่ใช้มือซ้ายในการส่งของเรื่องที่5นะครับห้ามสตรีนั่งชี้เท้าไปข้างหน้าและหัวเราะเสียงดังเรื่องที่6นะครับวันหยุดคือวันศุกร์และอาทิตย์ส่วนวันศุกร์ก็มีเวลาตั้งแต่12นาฬิกาจนถึง14นาฬิกาครับและหลังจาก2ทุ่มเป็นต้นไปจะต้องมีการจัดงานเย็นด้วยนะครับเรื่องที่2นะครับประเทศกัมพูชาหรือว่าแคนเบอร์เรีย เรื่องข้อห้ามนะครับก็คือห้ามผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ผู้ชายต้องไว้ผมยาวดูเหมือนนักเลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่ที่2ห้ามจับศีรษะเพราะคนกัมูชาถือว่าศีรษะคือสิ่งที่สําคัญไมาที่สุดของร่างกาย เรื่องที่3นะครับห้ามสบตาม,มากเกินไปถ้าสบตาม,มากจะเกินไปถือว่าไม่ให้เกียรติกันประเทศที่3นะครับประเทศอินโดนีเซียเรื่องแรกนะครับไม่ควรใช้มือซ้ายในการรับและส่งของเพราะคนอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยถือว่าเป็นการใช้งานไม่สุภาพนะครับเรื่องที่2องคนประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนิยมใช้มือในการรับประทานข้าวเรื่องที่3นะครับไม่ควรชี้นิ้วหรือว่าชี้ดุปโป้งไปแทนเรื่องที่4นะครับไม่จับศีรษะรวมไปถึงการลูกหัวกับเด็กๆนะครับเพราะถือว่าร่างกายเนี่ย หัวนี่คือสิ่งที่สําคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้และที่5นะครับการครอบครองยาเสพติดอาวุธหนังสือล่มบกอานาจารมีบทลงโทษหนักเรื่องที่6กนะครับการส่งของออกนอกประเทศเนี่ยถ้าคุณตรวจสอบไม่ดีถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับโดนประหารเรื่องที่7มอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องมีมิเตอร์เรื่องที่8งานศพใส่ชุดสีอะไรก็ได้ประเทศที่4นะครับประเทศลาวเรื่องข้อห้ามก็มีเหมือนกันนะครับโดยเรื่องแรกก็คือประเทศลาวเนี่ยต้องขับรถทางเลนขวาไม่ใช่เลนซ้ายเหมือนบ้านเรานะครับ เรื่องที่2ถ้าต้องการติดต่อราชการต้องนุ่งสิน้นเรื่องที่4ี่นะครับถ้าเพื่อนชาวลาวเชิญเราไปพักที่บ้านเขาเราห้ามให้เงินเขานะครับเรื่องที่5อยากซื้อน้ำหอมให้กันเรื่องที่6นะฮะเขา้าบ้านเขาต้องถอดรองเท้าและถ้าเขาเสิร์ฟน้ำเราจะต้องดื่มด้วยนะครับไม่ใช่เสิร์ฟแล้วไม่แดกอะไรอย่างเงี้ยือว่าไม่ให้เกียรตินะครับประเทศที่5นะครับประเทศมาเลเซียเรื่องแรกนะครับใช้มือขวาเพียงข้างเดียวในการรับประทานอาหารและการส่งของเรื่องที่สนะครับ เรื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นของต้องห้ามในประเทศเี้ประเทศที่6นะครับประเทศเมียนมารหรือพม,มา่าที่เรารู้จักกันข้อห้ามก็มีเหมือนกันนะครับเรื่องแรกคือไม่ควรพูดเรื่องการเมืองกับคนที่เราไม่รู้จักเรื่องที่2นะครับเข้าวัดต้องถอดรองเท้าและถุงเท้าด้วยเรื่องที่สนะครับห้ามเหยียบเงาพระ เรื่องที่4นะครับให้นามบัตรต้องยื่นให้2มือเลยเรื่องที่5นะครับไม่ควรนุ่งสวมกระโปรงสรัส้นๆหรือว่ากางเกงสั้นๆในที่สาธารณะและสาญลัณสถานเรื่องที่8นะครับผู้หญิงชอบทานาคาผู้ชายก็ทาด้วยและผู้ชายส่วนใหญ่ก็เขี้ยวหมากนะครับปากดำๆจะไว้ใจได้กาประเทศที่7นะครับประเทศฟิลิปปินส์เรื่องข้อห้ามก็มีอีกเหมือนกันครับเรื่องแรกคือเท้าเอลหมายถึงท้าทายเลือกคิ้วนะครับหมายถึงทักทาย เริ่ม,มงงว่ามึงเรื่องที่สอนนะครับใช้ปากชี้ของประเทศนี้จะไม่ยอมใช้มือชี้ของนะครับจะเอาอะไรใช้ปากชี้แบบเป็นปากหมนะครับอืออืออะไรเงี้ยน,นะครับเรื่องที่3นะครับไปกินข้าวบ้านเพื่อนเราสามารถขอเพื่อนขอกลับบ้านได้ด้วยแต่ต้องมีของฝากให้เพื่อนด้วยนะครับไม่ใช่แดกฟรีเรื่องที่4นะครับคนฟิลิปปินส์จะตกแต่งบ้านอย่างน้อย2เดือนเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองประเทศที่8นะครับประเทศสิงคโปร์ เรื่องแรกนะครับการเอบปิ่นเข้าประเทศสิงคโปร์และประกอบอาชีพแบบผิดกฎหมายจะถูกลงโทษแบบยุนแรงเลยเรื่องที่2นะครับการลักลอบนํายาเสพติดเข้าประเทศอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายอาจจะได้รับโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตนะครับเรื่องที่ 3. หากคุณขึ้นบันไดเลื่อนคุณจะต้องชิดซ้ายอะไรแบบเนี้เรื่องที่4ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราดและห้ามเก็บผลาญในที่สาธารณะนั่นเองประเทศที่9กนะครับประเทศเวียดนาม เรื่องแรกนะครับประเทศเวียดนามไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอาคารที่ทําการต่างๆของรัฐบาลรวมถึงสถานที่ราชการนะครับเรืที่2คดียาเสพติดคดีช่อโกงหน่วยงานรัฐมีโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตเรืที่สนะครับตีกรองแทนออดเข้าเรียนเรืที่4นักเรียนหญิงเป็นชุดอ่าวใหญ่เรื่อที่5คนภาคเหนือไม่ทานน้ําแข็ง เรื่องที่6นะครับไม่ถ่ายรูป3คนเด็ดขาดเพราะถือว่าเป็นการทําให้เบื่อกันและทำให้แยกออกจากกันนั่นเองเรื่องที่7นะครับต้องเชิญผู้ใหญ่ทานข้าวประเทศที่10นะครับนั่นคือไทยแลนด์หรือว่าประเทศไทยนั่นเองนะครับก็มีข้อห้ามเหมือนกันไม่รู้ว่าชาวไทยเองจะรู้เหมือนกันหรือเปล่านะครับเรื่องแรกนะครับเมื่อไปสัตว์สรสาฐานควรแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนเข้าอุโบสถต้องถอดรองเท้าเรื่องที่ 2. นะครับห้ามพระสงฆ์สัมผัสตี เรื่องที่3นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์คือสิ่งที่สําคัญที่สุดเรื่องที่4นะครับทักทายการด้วยการไหว้เรื่องที่5นะครับไม่ควรใช้ตีในการพาโต๊ะเก้าอี้หรือว่าหันทิศทางไปทางใครเพราะถือว่าตีเนี่ยเป็นสิ่งที่ต่ามากเรื่องที่6นะครับธงชาติถือว่าเป็นของสูงไม่ควรนํามากระทําใดๆที่เป็นการเหยียดหยามเรื่องที่7ดนะครับ การแสดงออกเรื่องทางเพศในที่สาธารณะยังไม่ได้รับการยืนยอมตัเท่าไหร่และนี่นะครับคือ10ประเทศและข้อห้ามต่ตตางๆมากมายถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากคนละหไลค์ like และฝาก s ั b s c r i b e ด้วยนะกันนะครับถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมอ Ch Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ